สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ตั้งจุดตรวจอะไรคะ
ก็เนี่ยตามนี้แหละครับ เดี๋ยวพบหัวหน้าเดี๋ยวไปพบหัวหน้าหัวหน้าเลย
จาก เอา
พันตำรวจตรีสังวาน
เวลาพอดี
สวัสดีค่ะ ตั้งตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตั้ง ตามเวลานะครับผมกำลังจะเลิกกันแล้ว
อันนี้ ตั้งจุดตรวจอะไรคะ
อันนี้ตั้งกี่โมงเพิ่งตั้งเหรอ
ไม่จะเลิกกันแล้วนี่
จะเลิกแล้วเหรอ
ครับสองโมงเช้าถึงถึงสองโมงเช้านะครับ
เอาสองโมงเช้าถึงสองโมงเช้า
สองโมงเช้าถึงสองโมงเช้า
ไม่ใช่ตั้งถึงสองโมงเช้า
ตั้งตั้งกี่โมง
ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ประมาณหกโมง
หกโมง
เมียนบ่
อ๋อ เอาเอาตามเลย
<laughs>
โอ้อันนี้ป้ายนี้ทำไมติดแบบนี้อ่ะทำไมไม่ติดดีๆมั่งอ่ะ
ยังหาไม่ได้
เออ
โอ้คราวหน้าคราวหน้าผมมาต้องให้มันเรียบร้อยเลยนะ
เพราะว่า ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนกันข้างโน้นก็เหมือนกัน
เออผมมาคราว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
หน้านะ
กำลังทำใหม่ครับผมพอดีผู้การ
เออผมมาคราวหน้าให้มันเป็นแบบนี้นะเป็นแบบดีๆหน่อยนะ
ครับผมครับโอเคครับ ครับ
เออ
มันมันใช่เหรอ ที่เอาไอ้นี่มาติดเอาแบบนี้มันใช่เหรอ
กำลังทำแบบนี้ครับกำลังทำ
นี่เนี่ยมาดูนี่
ฮะ
กันอยู่เนี่ย
มันไม่ใช่นะ ไหนไหนเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอขอเบอร์โทร
อันนี้ถ้าท่านท่านคนเก่าคนเก่าผู้การเคยย้ายไปแล้ว เราพอดีเรากำลังกันอยู่ พอดีท่าน กำลังไอ้ดำเนินการใหม่ครับผม
เออคราวหน้าผมมาเลยจะอีกเรื่องเลยนะ
ไม่
เออ
ใครเป็นเป็นเป็นหัวหน้าจุดตรวจ
วัดครับวัด
เข้าไปคุยกับท่านสารวัตรเลยเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย
เอารอบหน้ารอบหน้า รอบนี้รอบนี้ถือว่า ดีก่อน
สีดาจากสีดา ออกจากไอ้ไฟแดงมาประมาณ มกไก่ มาเด้อมาเด้อผู้อยู่ทางหลังนะ บ่เห็นก็เลยผ่าน <laughs> มันเก็บแล้วจ้า
หลังเดี๋ยวเขาก็ออกไปเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวสะบัดไปหลังสุด เก็บเก็บ
พอดีเลย
เก็บแล้วพี่น้องเก็บแล้ว เปิดปุ๊บ เอ้า นาริน ตั้งกี่โมงครับตั้งสองโมงเก็บสองโมงเก็บสอง
ตั้งสองโมงเก็บ
เออเออแสดงว่าเขาก็ตั้ง
อย่าไปว่าเขา
ไม่ได้ว่าก็เขาตอบเองน่ะไปฟังถึงในคลิปอ่ะ โอ้ปวดหัว ปวดหัวปวดหัว
ลิน
เอาไหมนารินเข้าไปไหมเนี่ย
ฮะ
เข้าไปไหมในเรื่องป้ายเนี่ย
รอบรอบหน้ารอบหน้ารอบนี้บอกเขาแล้ว
โอ้ จากนั้นก็เอาไว้รอบหน้า
ไม่ทันได้ลงไลฟ์เลย
สีดาจ้ะสีดา
ตั้งสองโมง
เอาไว้รอบหน้าค่อยค่อยคุย เบิ่งตั้งจุดตรวจเพื่อนกะ ตั้งสองโมงเก็บสองโมงคือคือ เอาได้ยังไงวะตั้งสองโมงเก็บสองโมง
นั่นคือคนแพ้
แสดงว่าตั้งปุ๊บเก็บปั๊บ ไม่หนูถามแล้วว่าตั้งกี่โมง <laughs> ตั้งแปดโมงเลิกแปดโมง <laughs> โอ้ย ปวดหัว
ตั้งแปดโมงเก็บแปดโมง
<laughs> มามากินข้าวได้จ้ะพี่น้องบาทนี่
บ้านมีส้มตำไหม
จำไม่มีจ้า
ว่าไปกินร้านหน้าทั้งนั้นก็ไป
ไปรอบหน้า
ไปร้านหน้าไป ไปไปหากินข้าวได้พี่น้องไปดิ
ไปเด้อไปเด้อสีดาไป
ไปหากินข้าวกันเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง อาซ้ำเดี๋ยวกันเด้อจ้ะเด้อ
ผมดานเทือน
เอา
ไอ้นี่เทือนมันนี่นี่เทือน
เทือนเทือนเนี่ย
ไม่เตือนมันจะเก็บอย่างนี้เหรอ
อันนี้เพื่อนครับนี่ผมนี่เพื่อนครับ
รถเทนเนี่ยก็ไปก็ไปเป็นรถเทนเนี่ย
เอาก็จะพลาดไปอยู่
คือเขา
คือเก่าบอก
นักข่าวถึงตั้ง
นักรบดานเทือนจ้า
เขาก็ตั้งเมื่อกี้ที่
ถ้าตั้ง
โอ้
ตั้งบ่ถือเข้าก็
อัน
ปกติว่าท่านเลิกเนี่ย
ดิ
เขาตั้ง
ตั้งเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว